มึงออกจากใจจริงแน่โต้ง
ถามหยังเย่ย
มึงเป็นหยังขึ้นหนีจากคณะเดือนเพ็ญมา
เพิ่นไล่ข่อยหนี
โอ้ยหนีเสียมาพ่อแข่เนาะโต้ง
อาคือวางสั้นเย่ย
มาอยู่คณะนี้เพิ่นกะไล่มึงหนีอีกแล้ว
จังบอกกู
มึงสิไปอยู่คณะไหนละบาทเนี่ยโต้ง
ก็สิไปอยู่ใส่ละเย่ย
กะลีโตนมึงโต้ง
ไม่หยัง
มึงมาอยู่นี่กูถามมึงเนี่ย มึงมาอยู่นี่มึงได้กินลาบหมูจักเทียบ่
ข่อยบ่ได้กินจักเที่ย
นานกูก็บ่ได้กินคือกัน
มือว่าหมูหมูหลายๆมันไปใส่เบิด
ขนาด เอา ขนาดแม่ยกเอาหมูมาให้เทละสิบโลเศร้าโลขั้นตุ่มแม่แม่เอาไปขาย เอาไปขายสิบมือเศร้ามือมันบ่เหมือดเอากลับขึ้นมา
เอามาหยัง
เอามาเปลี่ยนตองห่อไม้แล้วเอาไปขายอีก ย่ำกลับมาอีหามึงเอ้ย
เป็นหยังเย่ย
ซื้อหัวไก่มาต้มพะโล ต้มกะต้มบ่สุกกูเปิดฝาหม้อออกเรียกตาให้กูพะโลไปเล่อยู่
ข้อไก่น่ะ
เออคือบังดูเป็นคนกี่ทีทำไดมึงวาน เลิกงานน้ำปั๊บน้ำมือเจ้าหอบเอาเงินพูนไปอาบน้ำแร่แจน้ำนมอยู่พุ่นปล่อยให้ลูกน้องตากแดดยืมเงินดอกกันแซวตะอยู่
เป็นปนันติเย่ย
เป็นปันนั่นแล้วกลับมาจังไรมานอนห่มผ้ากันงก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 กูเข้าใจว่ามันเพิ่นไข่ที่หามึงเอ้ยกูเปิดผ้าออกแหม่ห่มผ้ากินบักทุเรียน
มันสั่งบ่ออดห้อนท้องตายเนี่ยก็